สวัสดีครับ Ohho Ai นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามที่ว่าภาพที่ทำจาก เอ ไอ สามารถขายได้จริงเหรอ เป็นยังไงไปดูกันครับ นี่นะครับ เว็บที่ผมใช้ชื่อว่า Midjourney นะครับ ซึ่งภาพที่สร้างจาก เอ ไอ ตัวนี้นะครับ เราจะต้องไปสร้างใน Discord นะครับ นี่ครับหน้าตาของ Discord นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เราก็จะสร้างจากในเว็บในแอป Discord ตัวนี้ครับ ส่วนคำถามที่ว่าภาพที่เจนจาก เอ ไอ สามารถนำไปขายได้จริงไหมคำตอบคือจริงครับ เนื่องจาก Midjourney ปัจจุบัน เราต้องเสียเงินรายเดือนในการใช้งานนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สาม แผนนะครับ แผนแรกจะอยู่ที่ สิบ เหรียญต่อเดือน แผนที่ สอง จะอยู่ที่ สามสิบ เหรียญต่อเดือน แผนที่ สาม จะอยู่ที่ หกสิบ เหรียญต่อเดือนนะครับ ก็แล้วแต่ใครที่สะดวกใช้แบบแพ็กเกจไหนนะครับ ซึ่งทุกแพ็กเกจนะครับจะมีข้อความกำกับบอกว่าสามารถเป็น general commercial term นะครับ ก็คือตัวนี้สามารถใช้แบบเชิงพาณิชย์ได้นะครับคำว่า commercial ก็คือสามารถใช้แบบเชิงพาณิชย์ได้นะครับ ทั้ง สาม แผนก็จะมีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ พอเลื่อนลงมาข้างล่างเขาก็จะมีขยายความให้นะครับ นี่นะครับสำหรับ commercial use นะครับ เราจะใช้งานได้แบบไหนเขาบอกว่าถ้าเราสมัครใช้งานของเขาแล้วนะครับ เราจะสามารถมีอิสระในรูปของเรานะครับ ไม่ว่าจะเอาไปขายหรือเอาไปใช้ทำ product นะครับ สามารถใช้งานได้แบบอิสระเลยนะครับหากเพื่อนๆสนใจแผนไหนก็ลองไปสมัครแล้วใช้งานกันได้ดูนะครับ หากใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ